ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมกูลีเช่นเคย วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับค่า status พวก strength แล้วก็ dex นะครับ คือเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก strength ก่อนละกัน strength ถ้าเราอัพ strength เยอะๆเนี่ยผมจะบอกว่ามันจะมี passive เขาเรียกไงอะ ทำให้เรา M1 แรงขึ้น M1 ก็คือตีปกตินะครับ ตีปกติอย่างนี้เลย แต่ผมจะมาเริ่มจาก strength ก่อนละกันรีวิว เริ่มจากรีวิวท่าก่อนนะ คือ Gut Punch ท่าแรก นี่ มันจะเป็นการพุ่งไปต่อยข้างหน้า แล้วก็ทำให้ศัตรูเจ็บท้อง แล้วต่อไปก็ Soaring Blow ผมอาจจะพูดอังกฤษไม่ค่อยคล่องเนี่ยนะผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษขนาดนั้น นี่ Soaring Blow Soaring Blow มันจะมี2 variant นะ ก็คือถ้าแบบใช้โดนศัตรูอย่างเงี้ย มันจะมี M2 อยู่แต่ผมใช้ดูรอสักครู่ นี่นี่นี่ Soaring Blow นี่ครับ มันจะมี M2 ด้วยเห็นปะมันจะพุ่งขึ้นไปต่อยลงมา ต่อไปก็ Leg Sweep Leg Sweep จะเป็นการตวัดขาไปข้างหน้าครับ นี่ แล้วศัตรูจะ ragdoll เราสามารถตีฟรีได้ฮิตหนึ่งอะตอนศัตรู ragdoll แล้วฮิตที่2เหมือนศัตรูจะ parry ได้แล้ว ต่อไปก็ Axe Kick นะครับ Axe Kick ก็จะเป็นการทุบไปข้างหน้าแล้วก็ ragdoll นิดนึง ถ้า Axe Kick จะเป็นท่าเดียวที่การ์ดแตกของ Strength นะครับ ต่อไปมันจะมีเขาเรียกไง Strength อะมันจะมี combo ผสานอยู่ครับ นี่ combo ผสานของ Strength ก็ง่ายๆเลย เรา Soaring Blow ไปอย่างเงี้ย เราไม่ M2 อะแต่เรา Gut Punch แทน เห็นปะมันจะเป็นผสานกันอย่างนี้ ซึ่งเอาไว้ใช้ดีไหมก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าผมว่าเน้นที่ Leg Sweep กับ Axe Kick มากกว่า เพราะว่า Soaring Blow อ่ะมันใช้โดนศัตรูยากมาก เพราะว่ามัน ถ้าใช้ไม่โดนอย่างเงี้ย มันมี end lag ตัวเองด้วยอ่ะ ใช้ระวังกันด้วย Soaring Blow เพราะ แก๊งจริงผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก Soaring Blow แล้วก็ Leg Sweep Leg Sweep นี่จะผสานกับ Axe Kick แต่ผมทำให้ดู ถ้า Leg Sweep แล้วเนี้ยเรา Axe Kick โอ้ยอันนี้ช้าไปนะ อันนี้ช้าไปเพราะว่า Leg Sweep โดนปุ๊บต้องรีบ Axe Kick เลย ถ้าช้าไปตัวมันจะกระเด็นไปข้างหน้า เดี๋ยวถ้าทำติดเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูว่ามันเป็นไง สักครู่นะรอ Axe Kick cooldown เสร็จก่อน อ่ะ Axe Kick cooldown เสร็จละ อ่ะเดี๋ยวผมใช้ดูเลยนะ Leg Sweep แล้ว Axe Kick ไวๆเลยครับ นี่ ถ้าตัวมันกระเด็นขึ้นฟ้าให้เรากด M2 ถ้าเรา M2 อ่ะผมตัวเราจะ warp ขึ้นไปเกาะศัตรูแล้วจับลงมา จะเป็นอย่างนั้นเลย ถามว่าแรงไหมมันก็แรงอยู่ครับ มันถ้า strength มันแรงอยู่แล้ว แต่ว่าแค่ การใช้มันดูยากนิดนึง เพราะว่ามัน ยังไงเดียมันดูใช้โดนยากอะสำหรับผมอะ ก็ถามว่าโดยรวม strength ดีไหมผมว่าก็ดีแต่ว่า มันเน้นอัพ stat ไปที่ M1 มากกว่า เน้นการใช้ skill ครับ ใช้ skill ที่เห็นผมเห็นหลักๆ ก็มี Gut Punch Leg Sweep แล้วก็ Axe Kick นี่ครับ เอาไว้ทำจังหวะ มันไม่ใช่ตัวชง damage ขนาดนั้นอะ ต่อไปผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ skill สาย Dex นะครับ skill สาย Dex ก็จะมี 5 skill แต่ว่าเป็น passive skill 1 skill นะครับ ก็คือ aversion ครับ ก็คือถ้าเราแบบเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเราแบบ dodge แล้วเรา cancel เนี่ย แล้วแบบศัตรูตีจังหวะตอนที่เรา dodge cancel พอดีอ่ะ มันจะเตะขา เอยเขาเรียกไงอ่ะ มันจะเตะศัตรูอะทำให้ศัตรู ragdoll ก็คือเหมือนคล้ายๆเป็น skill counter เลยถ้าคนเล่นเป็นอ่ะ มันจะเก่งมากเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูว่าเป็นไงนะ อย่างนี้เลย แล้วศัตรูจะ ragdoll แล้วเราสามารถฟรี combo ได้ ผมว่ามันเป็นแต่ผมจะมาบอกอีกทีท่าที่ดีเลยถ้าเราใช้เป็นอ่ะนะ แต่ว่ามันใช้ยากไปหน่อยอ่ะตามสถานการณ์จริง แต่ถ้าฝึกจนช่ำอ่ะ ผมว่าเก่งมากเลยท่านี้ ถ้าใครอยากฝึกอยากอะไรก็อัพมาก็ได้ ต่อไปท่าแรกจะเป็น reverse tight นะครับ เดี๋ยวผมจัด skill ก่อนลืม แล้วก็ Sunday Kick ผมจะจัดเรียงตามนี้เลยแล้วกัน Reverse Tight จะเป็นท่าแบบยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมรีวิวแต่ละท่าเลยแล้วกัน Reverse Tight จะเป็นอย่างนี้ เห็นปะมันจะพุ่งไปเตะข้างหน้า ต่อไปก็ Sunday Kick อย่างนี้ แต่ Sunday Kick จะมี M2 นะครับ Sunday Kick จะมี M2 ถ้าเราเตะโดนอ่ะ มันจะ M2 แล้วเราจะพุ่งไปหาศัตรูได้อีกรอบหนึ่ง เหมือนที่ผมใช้ให้ดูเมื่อกี้ นี่ผมใช้ให้ดูอีกรอบ นี่ M2 นะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ Sunday Kick จะเป็นท่าการ์ดแตกนะครับ คือซึ่งใช้ได้ดีมาก Sunday Kick ผมแนะนำให้อัพมาก็ได้ ถ้าแบบ stat เหลือนะ ต่อไปเป็นท่า Lance นะครับ ก็เหมือน Booming Cut ใน Type Soul แหละ เนี่ยผมใช้ให้ดู อย่างนี้ มันจะเป็นท่าล็อกเป้าหมายเลย ถ้าว่าเวลาเราเล็งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไล่ดีมาก แล้วก็ใช้ใน PVP ดีมากเหมือนกัน เพราะว่าท่ามันก็ค่อนข้างจะไวทำให้ศัตรูบล็อกไม่ค่อยได้ ต่อไปเป็นท่า Triple Step นะ ท่านี้จะมี M2 นะ เดี๋ยว Triple Step นี่มันจะเตะ3ที แต่ถ้าเรา M2 อ่ะ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูอีกที M2 แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้กดช้าไป <laughs> รอสักครู่ โอ้แต่ Triple Step มันจะแต่ cooldown นานมาก มันจะมี combo ของมันโหดมากเลยนะ Dex อะเดี๋ยวผมจะบอกอีกที เพราะว่า Dex เนี่ยมันน่าจะเป็นเขาเรียกไงอะ มันน่าจะเป็นสายที่ combo ในการใช้ skill ของมันอะโหดสุดแล้ว นี่ Triple Step ถ้าผม M2 นะ นี่มันจะงัดศัตรูขึ้นมาบนฟ้าอย่างนี้ ซึ่งเก่งมาก แต่ต้องโดนฮิตท้ายก่อนนะ มันถึงจะนับว่างัดอะคือถ้าฝ่ายศัตรู parry ได้ฮิตท้ายพอดีก็ไม่มีความหมายครับ เพราะว่ามันต้องโดนฮิตท้ายเท่านั้นมันถึงจะงัดขึ้นได้ อ่ะต่อไปผมจะมาบอก combo นะ combo ของไอเขาเรียกไงอะไม่ใช่ดิ ผมจะมาบอกว่า skill ไหนมันเชื่อมอะไรกันมั่ง สมมุติ Lance อย่างเงี้ย Lance ผมจะสาธิตให้ดูนะ เรา Lance แล้วก็ Sunday Kick ปั๊บปั๊บปั๊บเห็นปะมันจะต่อกัน คือ Sunday Kick จะมีแบบท่าพิเศษขึ้นมาก็คือเตะรัวๆ ถ้าเรา M2 ไปโดนเป้าหมายอีกทีอะแล้วผมใช้ให้ดูอีกที คือมันเป็นท่าประสานกันนะครับสองท่านี้ นี่ นี่ แล้วถ้าเราหมุนไปโดนอ้าวอันนี้คือช้าเกินนะ ช้าเกินมันจะเป็นอย่างนี้ ช้าเกินมันจะไม่ขึ้นอะไร เราต้องรีบทำไวๆอ่ะ ต่อไปก็ Triple Step Triple Step กับไอ้ Reverse Tide นะครับ มันจะเป็น combo กันที่โหดมาก นี่ผมใช้ดู ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็งัดขึ้น แล้วก็ Reverse Tide นี่ Reverse Tide เวลาใช้กลางอากาศที่ร่วมกับ Triple Step มันจะเป็นอีกอันหนึ่งนะ ซึ่งเก่งมาก แต่ว่าตอนอยู่ตรงพื้น Reverse Tide ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่ามันใช้ทำจังหวะได้ เออ แล้วผมลืมบอก passive ของ Dex ก็คือ เวลาเรา dodge อ่ะ ยิ่งเรามีเยอะอะ frame การ dodge เราอ่ะจะเยอะขึ้น เขาเรียกกันไงอ่ะ เออ ประมาณว่าแบบเวลาเรา dodge อ่ะ แล้วเราหลบได้เงี้ย frame อมตะเราอ่ะจะเยอะขึ้น พูดง่ายๆก็ frame dodge นั่นแหละ frame dodge จะเยอะขึ้นนั่นแหละครับ ก็ไม่มีอะไรละ มันมีแค่นี้แหละ Dex ถ้าถามว่า Dex กับ Strength อันไหนดีกว่ากัน ผมก็จะตอบว่า Dex เนี่ย มันเน้นใช้ skill ของสายมันเอง แต่ Strength อ่ะเน้น M1 ครับ แล้วก็ใช้ skill ของสายมันอะในการแบบทำจังหวะเฉยๆ ถ้าใครอยากเล่นแบบ skill หนักๆ skill เรื่อยๆ combo โหดอย่างเงี้ยก็เอา Dex มาได้ครับ เพราะว่ามัน combo ค่อนข้างจะเก่ง แต่ Strength เอาเน้น M1 ดีกว่าครับ ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมอาจจะทำว่าประมาณว่าแบบ CG เหมาะกับการอัพสายไหนอะไรอย่างนี้กับกูนะครับ